สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่พื้นที่ปลอดภัยของหัวใจ พื้นที่ที่เราจะพูดความจริงกันโดยไม่ต้องมีหน้ากาก วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยเรื่องการให้อภัยครับ เราถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับว่า การให้อภัยคือทานอันยิ่งใหญ่ การให้อภัยคือคุณสมบัติของคนดี คือวิถีของพระโพธิสัตว์ ยิ่งเราให้อภัยคนได้มากเท่าไหร่ ใจเราก็จะยิ่งสูงส่งขึ้นเท่านั้น ฟังดูสวยงามนะครับ ฟังดูเหมือนทางสว่าง แต่เคยไหมครับ ที่ยิ่งให้อภัยกลับยิ่งเจ็บปวด ยิ่งเมตตาเขากลับยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เหมือนเรากำลังเฉือนเนื้อหัวใจตัวเองทีละชิ้นชิ้นยื่นให้เขากิน แล้วเขาก็เคี้ยวกลืนอย่างไม่ใยดี ก่อนจะขอชิ้นใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงด้านมืดของการให้อภัยที่ไม่มีใครบอกคุณ ด้านที่มันไม่ได้พาคุณขึ้นสวรรค์ แต่กลับพาคุณดิ่งลงนรกทั้งเป็น ด้านที่ความเมตตากลายเป็นมีดดาบที่หันกลับมาฆ่าจิตวิญญาณของคุณเอง ลองจินตนาการภาพนี้นะครับ สมมติว่าหัวใจของคุณคือบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เคยสวยงาม อบอุ่น แข็งแรง แล้ววันหนึ่ง คุณเปิดประตูรับใครคนหนึ่งเข้ามา คุณรักเขา คุณดูแลเขา แต่แล้วเขาก็เริ่มทุบข้าวของในบ้านคุณ เริ่มพ่นสีใส่ผนัง เริ่มจุดไฟเผาผ้าม่าน ครั้งแรกคุณตกใจ แต่เขาบอกว่า ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ อารมณ์ชั่ววูบ คุณรักเขา และด้วยความที่คุณเป็นคนดี คุณเลยบอกว่า ไม่เป็นไร ฉันให้อภัย เดี๋ยวเราช่วยกันซ่อมนะ เขากอดคุณ สัญญาว่าจะไม่ทำอีก คุณรู้สึกดีใจที่ได้เป็นผู้ให้โอกาส แต่แล้วมันก็มีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สิบ บ้านของคุณเริ่มพังเสียหาย ผนังดำเป็นตอตะโก หลังคารั่ว หน้าต่างแตก แต่คุณก็ยังนั่งอยู่กลางซากปรักหักพังนั้น กอดเขา ร้องไห้ และพูดคำเดิมว่า ฉันให้อภัยเธอ คุณคิดว่าคุณกำลังมีความเมตตา แต่จริง ๆ แล้วคุณกำลังนั่งรอให้บ้านถล่มลงมาทับตัวเองตาย คำถามคือ นี่คือความดีจริงหรือ หรือนี่คือการทำร้ายตัวเองที่โหดร้ายที่สุด ผมมีเรื่องเล่าของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแก้วครับ แก้วเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนมาก เป็นคนประเภทที่ใครเห็นก็เอ็นดู แก้วมีแฟนที่เจ้าชู้และติดการพนันตลอดเวลา เจ็ดปีที่คบกัน แก้วต้องตามใช้หนี้ให้ ต้องคอยไปตามง้อเวลาเขาหนีไปกับผู้หญิงอื่น ทุกครั้งที่แก้วจับได้ แฟนจะเล่นละครฉากเดิมคือร้องไห้ฟูมฟายกราบเท้าและบอกว่า แก้วคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตพี่ พี่ขาดแก้วไม่ได้ ยกโทษให้พี่เถิดนะ ถือว่าทำบุญกับหมาตาดำๆ และแก้วด้วยความที่เชื่อเรื่องธรรมะ เชื่อเรื่องการให้โอกาส แก้วก็จะใจอ่อนยอมยกโทษให้ โดยคิดในใจว่า เราต้องเอาชนะความชั่วด้วยความดี สักวันความดีของเราจะเปลี่ยนเขาได้ แต่สิ่งที่แก้วไม่รู้คือ เจ็ดปีนั้น แก้วไม่ได้เปลี่ยนเขาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เขากลับเปลี่ยนแก้วจากผู้หญิงที่สดใสมั่นใจ กลายเป็นคนซึมเศร้า หวาดระแวง และเกลียดตัวเอง ทุกครั้งที่แก้วพูดคำว่าไม่เป็นไร แก้วรู้สึกเหมือนตัวเองตัวเล็กลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง แก้วมองกระจกแล้วร้องไห้ เพราะแก้วจำไม่ได้แล้วว่าผู้หญิงในกระจกคือใคร กรณีของคุณแก้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือกับดักที่คนจิตใจดีมักจะพลาดตกลงไป เราเรียกสภาวะนี้ว่าเมตตาที่เป็นพิษ Toxic Compassion ครับ ในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนเรื่องพรหมวิหารสี่ มีเมตตา กรุณา มุทิตา และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก แต่เรามักลืมคืออุเบกขาครับ เมตตาคือความปรารถนาให้เขาเป็นสุข แต่ถ้าเมตตาแล้วเราเป็นทุกข์ เมตตาแล้วเขายิ่งได้ใจทำชั่ว นั่นไม่ใช่เมตตาแล้วครับ นั่นเรียกว่าโมหะหรือความหลง เราหลงคิดว่าเราเป็นแม่พระ เราหลงคิดว่าเราเป็นผู้กอบกู้ แต่จริง ๆ เรากำลังเป็นผู้สนับสนุน enabler ให้เขาทำบาปกรรมต่างหาก ลองคิดดูสิครับ ถ้าลูกคุณชอบขโมยของ แล้วคุณให้อภัยลูกทุกครั้ง โดยไม่ทำโทษ ไม่สอน แถมยังช่วยปิดบังความผิด ลูกคุณจะโตมาเป็นคนดีไหม ไม่ครับ เขาจะโตมาเป็นโจร เพราะเขาเรียนรู้ว่าทำผิดก็ไม่เห็นเป็นไร แม่เคลียร์ให้ แฟนของคุณก็เหมือนกัน การที่คุณให้อภัยเขาทั้งที่เขาไม่สำนึกผิดจริง ๆ มันคือการสอนให้เขารู้ว่า ฉันจะทำเลวกับเธอยังไงก็ได้ เพราะเธอมันของตาย แล้วทำไม ทำไมเราถึงยอมให้เขาทำแบบนั้นซ้ำๆ ทำไมเราถึงยอมฆ่าตัวตายทางใจวันละนิด สาเหตุลึกๆ ไม่ใช่เพราะเรารักเขามากหรอกครับ แต่เพราะเรารักตัวเองไม่เป็น เรากลัวการถูกทิ้ง เรากลัวการอยู่คนเดียว เราผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับการเป็นคนดี หรือคนที่มีความอดทน เราคิดว่าถ้าเราเลิกกับเขา เราจะดูล้มเหลว เราจะดูเป็นคนใจดำ ทั้งที่ความจริงแล้ว การเดินออกมาจากคนที่ทำร้ายเราไม่ใช่ความใจดำครับ แต่มันคือการเมตตาตัวเองขั้นสูงสุด คุณต้องเข้าใจใหม่นะครับว่าการให้อภัย forgiveness กับการคืนดี reconciliation มันเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิง คุณสามารถให้อภัยเขาได้ครับ เพื่อปลดปล่อยใจตัวเองจากความโกรธแค้น เพื่อให้คุณนอนหลับฝันดี แต่การให้อภัยไม่ได้แปลว่าคุณต้องอนุญาตให้เขากลับเข้ามาในชีวิตเพื่อทำร้ายคุณอีก ฉันให้อภัยเธอ แต่ฉันไม่เอาเธอแล้ว นี่คือประโยคที่ทรงพลังที่สุดที่คุณมีสิทธิ์พูด การให้อภัยจนใจพังมันเหมือนกับการที่คุณมีบัตรเครดิตแห่งความรัก แล้วเขาก็รูดเอารูดเอา จนวงเงินเต็ม จนคุณเป็นหนี้หัวใจท่วมหัว แต่คุณก็ยังไปขอเพิ่มวงเงินมาให้เขารูดต่อ ผลลัพธ์คืออะไรครับ คือล้มละลายทางความรู้สึก Emotional Bankruptcy วันที่คุณล้มลง วันที่คุณหมดตัว หมดใจ เขาจะอยู่ช่วยคุณไหม ส่วนใหญ่ไม่หรอกครับ เขาจะเดินหนีไปหาเหยื่อรายใหม่ที่มีบัตรเครดิตใบใหม่ให้เขารูด เพราะฉะนั้น หยุดเถอะครับ หยุดเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ทางความรู้สึกให้ใครสักที แล้วเราจะกู้คืนซากปรักหักพังของหัวใจนี้กลับมาได้อย่างไร ขั้นตอนแรกที่ยากที่สุด แต่ต้องทำคือการยอมรับความจริงครับ ยอมรับว่าความรักของเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ ยอมรับว่าเขาเป็นของเขาแบบนี้ และเขาเลือกที่จะเป็นแบบนี้เอง เลิกใช้จินตนาการว่าเดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นมา หลอกตัวเอง เมื่อยอมรับความจริงได้ คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่คุณทำมาตลอดไม่ใช่ความบุญกุศล แต่เป็นการทำร้ายตัวเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ก่อนที่คุณจะเป็นที่พึ่งให้คนอื่น คุณต้องพึ่งตัวเองให้ได้ คุณต้องรักษาใจตัวเองให้แข็งแรงก่อน เหมือนกฎบนเครื่องบินไงครับ เวลาฉุกเฉิน หน้ากากออกซิเจนตกลงมา คุณต้องสวมให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยไปสวมให้คนอื่น ถ้าคุณขาดอากาศหายใจตายไปก่อน คุณจะไปช่วยใครได้ วันนี้ถ้าใจคุณพังยับเยิน คุณจะเอาแรงที่ไหนไปรักใคร ขั้นตอนต่อมาคือการสร้างกำแพงแก้วหรือขอบเขต boundaries ที่ชัดเจนครับ การมีขอบเขตไม่ได้แปลว่าเราไม่เมตตา แต่แปลว่าเราเคารพตัวเอง คุณต้องกล้าที่จะขีดเส้นว่า นี่คือจุดที่ฉันยอมรับได้ และนี่คือจุดที่ฉันจะไม่ทน เช่น ฉันให้อภัยที่เธอพลาดพลั้ง แต่ถ้าเธอทำอีก แปลว่าเธอตั้งใจและฉันจะไป และที่สำคัญคือคุณต้องรักษาคำพูดนั้นศักดิ์สิทธิ์เท่าชีวิต ถ้าเขาข้ามเส้นมาอีก คุณต้องมีความกล้าหาญที่จะเดินออกมา ไม่ใช่เพื่อลงโทษเขา แต่เพื่อปกป้องเด็กตัวเล็กๆในใจคุณที่ร้องไห้มานานเกินไปแล้ว ผมอยากให้คุณลองทำแบบฝึกหัดทางใจง่ายๆในคืนนี้นะครับ ลองหลับตาแล้วจินตนาการเห็นเด็กคนหนึ่ง เด็กคนนั้นคือตัวคุณเองในวัยเยาว์ เด็กที่เคยสดใส เคยยิ้มกว้าง เคยมีความฝัน ลองมองดูสภาพเด็กคนนั้นในตอนนี้สิครับ เนื้อตัวมอมแมม ร้องไห้ ตาบวม มีแผลเต็มตัวเพราะคุณปล่อยให้คนอื่นมาทำร้ายเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณจะทนดูเด็กคนนี้ถูกทำร้ายต่อไปหรอครับ หรือคุณจะวิ่งเข้าไปอุ้มเขาออกมา กอดเขา แล้วบอกเขาว่า ไม่เป็นไรนะพี่อยู่นี่แล้ว พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายหนูอีกแล้ว พี่ขอโทษที่ผ่านมา พี่ใจร้ายกับหนู พี่มัวแต่ไปใจดีกับคนอื่นจนลืมหนู กลับบ้านกันนะ การให้อภัยที่แท้จริงต้องเริ่มจากให้อภัยตัวเองครับ ให้อภัยตัวเองที่เคยเลือกผิด ให้อภัยตัวเองที่เคยยอมให้เขาทำร้าย ให้อภัยตัวเองที่เคยรักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง เมื่อคุณให้อภัยตัวเองได้ คุณจะปลดล็อกโซ่ตรวนที่ล่ามคุณไว้กับอดีต คุณจะรู้ว่าคุณมีค่าเกินกว่าจะเป็นพรมเช็ดเท้าให้ใคร คุณคือมนุษย์ที่มีเลือเนื้อ มีหัวใจ และสมควรได้รับความรักที่ดี ไม่ใช่เศษทานความรักที่ใครโยนให้ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า ความเมตตาคือสิ่งสวยงามครับ แต่ความเมตตาต้องมาพร้อมกับปัญญา เมตตาที่ขาดปัญญาคือยาพิษที่ฆ่าคนโง่ อย่าปล่อยให้คำว่าคนดีกลายเป็นกับดักที่ขังคุณไว้ในนรก ชีวิตนี้สั้นนะครับ สั้นเกินกว่าจะเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวให้กับคนที่ไม่เห็นค่าของคุณ จงเก็บความเมตตาของคุณไว้ให้กับคนที่คู่ควร และคนที่คู่ควรที่สุดในโลกใบนี้ ก็คือคนที่มองคุณตอบมาจากในกระจก ดูแลเขาให้ดีนะครับ เพราะเขาคือคนเดียวที่จะอยู่กับคุณไปจนวันตาย ขอบคุณที่รับฟังและร่วมเยียวยาหัวใจไปด้วยกันในวันนี้ สวัสดีครับ